สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ พบพ้อกับช่องป้าวรรณแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ นี่ นี่ก็คือปลาที่ป้าวรรณตากแดดนะคะ มาทอดแล้วก็ตำถั่วขนมจีนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนค่ะ ป้านางอยู่นา ว่าเม็ดปลาแดกแล้วค่ะ แล้วก็ตากปลามื้อนี้มันมีแดดเนาะค่ะ ย่างแซ่บค่ะ นี่ก็ปลาคอ ปลาคอกับปลาเข็งค่ะ แผ่ออกแล้วก็ทอด แผ่แล้วก็ตากแดดแล้วก็เอามาทอดค่ะ นัวนัวแซ่บค่ะ เลยตำถั่วขึ้น มีขนมจีน ไปเก็บผักกระเสกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวข้างเฮือนค่ะ นี่ค่ะ รถเกี่ยวข้าวค่ะ อันนั้นข้าวเหนียวค่ะ เกี่ยวข้าวเหนียวเนาะค่ะ เกี่ยวข้าวเหนียวค่ะ แต่ข้าวเจ้าหน้านี่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวค่ะ อันนี้ข้าวเจ้าค่ะ ที่ตีนเฮือนป้าวรรณนี่ข้าวเจ้าเด้อค่ะ ข้าวเจ้าเพิ่นบ่ทันเกี่ยวค่ะ เบิ่งต้นกล้วย ต้นกล้วยเฮือนป้าวรรณมันเห็นต้นบักพร้าวสูงมันก็สิสูงนำค่ะ มันแข่งเขา ลุงโมกเพิ่นเผาขยะ ลกหญ้าในสวนแล้วก็เอามาเผา มันแห้งแล้วก็เผา ไปเผาใกล้ต้นม่วงลวกเบิดค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวแดดร่มหน่อยหนึ่ง ป้าวรรณก็สิออกไปนาค่ะ ไปเช็ดล้างตู้เย็นก่อนเนาะค่ะ ทำความสะอาดห้องอีหล่าอีก ไปเช็ดเมื่อวานนี้เมี้ยนของค่ะ ซักเปลี่ยนผ้าปูเปลี่ยนหยัง ถอดออกเบิด เอาผ้าห่มเอาหยังมา มาซักค่ะ แล้วมื้อนี้ก็สิไปเช็ดไปอิหยังแบบในชั้นในหยังค่ะ เช็ดตู้เย็นล้างตู้เย็นก่อนค่ะ ทำความสะอาด ไปกวาดไปหยังเทิงสัน ไอ้ ที่เบิ่งวิวเนาะค่ะ มันร้อนแรงค่ะ ป้านางว่าไปปลูกดอกไม้ มันร้อนแรงหลายก็ปลูก เราปลูก บ่าวโทนว่าเดี๋ยวค่อยสิจัด ไปซื้อ อ่า เปลือกบักพร้าว ป้าวรรณว่าเอาแช่น้ำหมักก่อนเป็นหยัง ให้มันอม อมน้ำหมัก แล้วก็อะไรเร่งรากอะ มันจั่งสิ ใส่ลงมันก็จะงอกเร็วค่ะ มันจะงามเร็ว แดด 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 ป้าวรรณเบิ่งลุงหมก ตอนนั้นมันแดดอยู่ป้า ตอนนี้บ่ถูกแดดพอเม็ด นี่ ตากไว้บ่โดนแดดแล้ว แดดมันหนีแล้ว ใส่คอนโดตากค่ะ สั่งแมงวัน ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาดุก ปลาหมอ มีปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็งค่ะ นี่ล่ะค่ะ หากินแบบบ้านนอกเราเนาะค่ะ ค่ะ นั่นบักพร้าว พร้าวกำลังหน่วยอ่อนแรง บ่ทันมีซี้นค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาเข้ากดติดตามทีมให้ทีมหลังบ้านเนาะค่ะ มาคอมเมนต์มากดติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทั้งคนติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่าก็ดีเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนาะค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ